มาพบกันอีกแล้วครับกับขวัญรถกับข้าวซิ่งนะครับ กินง่ายๆสไตล์ขวัญครับ วันนี้ก็จะพามาต้มปลาหม้อปลาร้าครับ แซ่บๆเลย โอ้ยหล่น เดี๋ยวรอน้ำเดือด เดี๋ยวปรุงรส น้ำเดือดแล้วใส่ปลาดุกลงไปเลย ใส่ทั้งตัวเลยนี่ต้มให้ ปลาเปื่อยแล้วเราก็มาปลด ลอกเอาแต่เนื้อ รอสักครู่รอให้ปลาเปื่อย ปลาสุกแล้วครับตักออกมาเลย รอให้ผัก สุกอีกทีหนึ่ง เหลือแต่ผักอยู่ในนี้ ปล่อยให้ผักเดือด สักครู่ ตอนนี้เราก็ได้เนื้อปลาดุกแกะออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ใส่พริกป่นลงไปเลยครับ ชอบเผ็ดมากใส่มาก ชอบเผ็ดน้อยใส่น้อย เราจะมาโขลกกันพอหยาบๆนะครับ ไม่เอาจนแหลกนะครับ โขลกพอหยาบๆถ้าโขลกแหลกมันไม่อร่อย โขลกแค่นี้พอ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าที่เราต้มไว้ ปรุงรส เราให้ผักสุกอีกสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราก็ได้น้ำปลาร้าต้มมาเรียบร้อยแล้วครับ เทลงไปเลย นี่ เทให้หมดเลย แล้วก็คนให้เข้ากันครับทีนี้ อันนี้สูตรใครสูตรมันนะครับ ถ้าใครชอบข้นก็ใส่น้ำปลาร้าน้อยๆ ที่เราต้มไว้นะน้ำปลาร้า ถ้าใครชอบน้ำเยอะๆก็ใส่น้ำปลาร้าเยอะๆ สูตรขวัญรถกับข้าวซิ่งชอบซดน้ำ จากนั้นเราก็ใส่ผงนัวลงไป ชอบนัวมากเราก็ใส่มาก ชอบนัวน้อยเราก็ใส่น้อย อันนี้เป็นพริกป่นนะครับ สีสันก็ดูไม่ค่อยสวยเนาะ ดำๆ แต่เป็นพริกสดก็ สีสันจะสวยงามหน่อย แต่ก็อร่อยนะครับ เห็นหน่อย เสร็จ เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟใส่ถ้วย รับประทานแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ น้ำพริกปลาดุกพริกป่นนะครับ พร้อมรับประทานนะครับ